สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเหตุผลที่เขาชอบคุณ และแนวโน้มความสัมพันธ์ โอเค เหตุผลที่เขาชอบคุณนะคะ คือ ตัวคุณจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาหรือราศี เมถุน เอ่อ เมถุน แล้วก็มี มีน กรกฎ พิจิก เมถุน มีน กรกฎ พิจิก คุณเป็นคนมีความน่ารัก โรแมนติก เป็นคนมีเสน่ห์มากๆคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่น่าค้นหาด้วย เป็นเสน่ห์ที่แบบ เอ่อ ยิ่งรู้จัก ยิ่งรู้สึกน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้ได้เรียนรู้อยู่เรื่อยๆ มี มีอะไรให้ได้ตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ คือคุณจะไม่เปิดเผยตัวตนออกมาทีเดียวหมดเลย แต่จะให้ค่อยๆทำความรู้จักไป อ่า ใช้เวลาหน่อย พอเดือนนึงอาจจะ เอ้ย คุณเป็นแบบนี้หรอ พอผ่านไปอีกเดือนนึง เฮ้ย คุณทำแบบนี้ได้ด้วยหรอ อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีอะไรที่ค่อยๆเผย ที่มันค่อยๆเผยออกมา จากตัวคุณ แล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ทุ่มเทให้หมดใจ ถ้ารักใครก็คือให้เต็มที่ เอ่อ ติดสกินชิพ ชอบอยู่ใกล้แฟน ติดแฟน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความ ออดอ้อน เอาอกเอาใจ อ่า แล้วก็ ตัวคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีเสน่ห์บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่ดูแบบเพียบพร้อมอะค่ะ เพียบพร้อมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือ เอ่อ รูปร่างหน้าตา ฐานะ การศึกษาหน้าที่การงาน การเงิน อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีในหลายๆอย่างเลย ถือว่าเป็นคนที่ โอเค สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งเลย ซึ่งเขาก็แบบ อืม พออกพอใจมากๆนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เหตุผลที่เขาชอบคุณในเชิง ในเชิง เอ่อ ในเชิงลักษณะนิสัยรูปร่างหน้าตา ส่วนตัวของคุณอ่ะดูอีก แล้วทำไมแล้วคุณทำอะไรให้เขาชอบอีกคะ คุณชอบทำอะไร แบบเซอร์ไพรส์เขาอ่ะ คุณชอบทำอะไรที่เอ่อ ไม่บอกเขาแต่ว่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ คือแอบทำนู่นทำนี่ให้กับเขาโดยที่ไม่ได้บอกเขาแต่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆอะค่ะ เช่นเอ่ออาจจะมีเตรียมอาหารที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยไว้รอเขา สมมุติว่าอะนัดกินข้าวหรือว่านัดเจอกันวันนี้เขาจะมาหาที่บ้าน คุณก็ทำอาหารที่เขาชอบไว้รอหรือว่านัดเจอกันคุณก็อาจจะมีของไว้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยของอะไรที่เขาชอบ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างเพื่อเขา แต่คุณไม่ได้บอกเขาเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาอะไรอย่างนี้ คุณมักจะชื่นชมเขาอะชื่นชมเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คุณมักจะพูดข้อดีของเขาให้ คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะขาดความมั่นใจหรือว่า เอ่อ ต้องการความ ต้องการ make sure จากคนรอบข้างอะ จากคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคืออะโอเคอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า เป็นคนเก่งเก่งอะไรหรือว่าดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีคนชมมันก็ยิ่งตอกย้ำให้รู้สึกว่าเออเราเราดูดีจริงๆเออเราเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะเป็นคนนั้นเป็นคนที่แบบเออคอยชื่นชมคอยเอ่อพูดให้เขารู้สึกดีให้เขารู้ว่าเขามีดีนะเขามีคุณสมบัติที่ดีเขาเป็นคนที่ เอ่อ ดูสวยดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอืม คือไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีคุณคุณเข้าใจอ่ะ มันทุกคนมันมีนิสัยที่ดีและนิสัยที่ไม่ดีอยู่ในตัวเองทุกคนแหละนะแล้วคุณก็เป็นคนที่เข้าใจเขาไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงจะดีหรือไม่ดีคุณเข้าใจไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วก็ ยอมรับยอมรับได้ทั้งในข้อดีและข้อเสียของตัวเขาอ่ะ โอเคนี่ก็คือเหตุผลที่เขาชอบคุณนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง โอ้โห โอเค โอเคเลย อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยบอกเลยว่าดี ดีมากนะคะ คุณสองคนน่ะ ยังไงก็ต้องได้ ได้คู่กัน ได้สานสัมพันธ์กันต่อ แล้วก็อาจจะเป็นการสานสัมพันธ์กันไปแบบ ยาวๆเลย คืออย่างนี้ ถ้ากรณีที่ตอนเนี้ยคุณกับเขาอ่ะ ไม่ได้คุยกันหรือห่างหายกันไปนะคะ มันจะมีการติดต่อมา มีการเริ่มต้นใหม่ แน่นอน แน่นอนเลย เขาจะกลับมา คุณกับเขาจะได้เจอกัน คุณกับเขาจะได้พูดคุยกันอีก จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ และการสานสัมพันธ์ครั้งนี้ ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม เต็มไปด้วยความสุข ความสบายใจ และเปิดเผยจริงใจ นะคะ อืม จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือมันดี ดีกว่าที่คิด ดีกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำ ถ้าการกลับมารอบนี้นะ สำหรับกรณีของคนที่ เอ่อ separate กัน มีช่วงเวลาที่ห่างกันไป อ่ะ อาจจะทะเลาะกัน หรือเลิกลากัน หรือว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน หรือบางคนคุยกันน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันจะมีการพูดคุยกันมากขึ้น กรณีที่อ่ะยัง ยังคุยคุยกันอยู่ แต่ว่าห่างๆกันบ้าง ไม่ค่อยได้ เอ่อ ไม่ได้ keep in touch สักเท่าเท่าไหร่อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยกันแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย นานๆคุยกันที แต่ยังไม่ได้ขาดหายอย่างเงี้ย คือหลังจากเนี้ย เขาจะ take action มากขึ้น เขาจะคุยกับคุณมากขึ้น เขาจะมีเวลามาหามาเจอคุณมากขึ้น แล้วบางคนเขาจะมีการแบบพาไปพบไปเจอ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงในสังคมของเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อาจจะพาคุณไปเข้าสังคมเขา แล้วก็เขาก็มาเข้าสังคมคุณ คือจะเป็นการคบหากันแบบเปิดเผยจริงใจ แล้วก็มีอะไรมันจะมีการปรับ ทัศนคติ มีการพูดคุยกัน มากขึ้น พูดคุยเปิดใจกันมากขึ้น อย่างน้อยๆเนี่ย ตอนแรกที่กลับมาคุยกันน่ะ มันก็จะต้องมีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีการเคลียร์ใจอะไรที่มันติดค้างคาใจอะไรที่คุณเคยสงสัยคุณจะได้รู้ คุณจะได้พูดคุย และมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ สานสัมพันธ์กันใหม่ และมีความสุขทั้งคู่ เป็นการเจอกันพบกันที่แบบ โอเค คุณและเขามีความสุขแฮปปี้ ดีใจทั้งคู่ อืม ทีนี้ถ้ากรณีคนที่ คบหากันอยู่แล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรกันนะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว เราบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยก้าวหน้าชัดเจนจริงจังและมั่นคงอ่ามันจะมีการพัฒนาเดินต่อไปใน step ถัดไปและคุณสองคนเนี่ย ยังไงบอกแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ต้องได้คู่กันใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเราเห็นความเป็นเนื้อคู่ความที่ถูกสวรรค์สรรสร้างหรือว่าถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าคุณสองคนต้องเจอกันคุณสองคนต้องได้รักกันคุณสองคนต้องได้ใช้ชีวิตได้อยู่ด้วยกันในชีวิต อย่างน้อยๆก็ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะหรือบางคนอาจจะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไปจนแก่เฒ่าเลยก็ได้ เออมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันการกระทำของคุณการกระทำของเขาแต่แนวโน้มมันดูมีความสุขมากๆเลยอ่ะทีนี้ขอดูในเรื่องของช่วงเวลาหน่อยนะคะ ช่วงเวลาที่มันจะมีการติดต่อมาการ return กลับมาคบหากันหรือว่า เอ่อการที่ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยจะพัฒนา จริงๆเราถ้าดูจากไพ่อะเรารู้สึกว่าเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ อ่ะขอดูช่วง Divine Timing Things happen sooner when you focus on your energy on you มันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาที่คุณน่ะ โฟกัสตัวเองคือคุณไม่ได้โฟกัสเขาไม่ได้โฟกัสที่การรอคอยไม่ได้รอคอยแบบใจจดใจจ่อนับวันรออะไรอย่างเงี้ยคือคุณใช้ชีวิตของคุณไปแบบสวยๆหล่อๆเลยใช้ชีวิตของคุณให้ดีมมีความสุขกับตัวเองแล้วมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเร็วกว่าที่คุณคิดเร็วกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ด้วยมันจะเป็นจังหวะที่คุณเผลอๆอะอารมณ์นั้นนะคะเผลอๆแบบเออไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคิดว่าเอ้ยเขาจะกลับมาอยู่ๆทักมาเฉยเลยเพราะว่าคุณกำลังเพลินกับอย่างอื่นกำลังเพลินกับชีวิตของตัวเองกำลังมีความสุขกับตัวเอง Summer Time อ่าช่วงเวลา Summer Time ฤดูร้อนนะคะให้นับเป็นฤดูร้อนฤดูร้อนของไทยเนี่ยแหละ หรือถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างประเทศอยู่ต่างประเทศก็ อันนี้ก็ก็ดูอาจจะเป็นฤดูร้อนของเขาก็ได้หรือฤดูร้อนของเรานะคะก็ลองดูสองช่วงอืม แต่บางคนบอกว่าประเทศไทยร้อนตลอดอยู่แล้วร้อนทุกเดือนไม่เอาแบบนั้นเราไม่นับอากาศนะคะเราไม่นับตามสภาพอากาศแต่ให้นับช่วงฤดูร้อนอ่ะเอ่อก็อย่างเช่นพฤษภาเมษามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยกรกฎาใช่ไหมฤดูร้อนถึงเดือนไหนนะไม่แน่ใจเพราะว่ามันร้อนตลอดเลยก็ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าช่วงฤดูร้อนจริงๆคือช่วงไหนแต่ที่แน่ๆเมษา เมษาพฤษภาเมษามิถุนาเนี่ยฤดูร้อนแหละนะคะ ของเราของเราแต่ถ้าเขาเอออยู่ต่างประเทศก็ก็ลองนับของเขาด้วยแล้วกันดูของเขาด้วย อ่า refocus and stop waiting for it เห็นไหมเหมือนกับไพ่ใบแรก เหมือนกับไพ่ใบแรกที่เขาบอกว่าให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกรอไม่ต้องรอ เมื่อไหร่ที่คุณไม่รอ เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขาทักมา เดี๋ยวเขาทำอะไรเอง เมื่อไหร่ที่คุณเลิกคาดหวัง เมื่อไหร่ที่คุณเลิกโฟกัสที่เขา เลิกโฟกัสที่ความสัมพันธ์ว่าเออเมื่อไหร่เขาจะทำอะไรนู่นนี่นั่น เมื่อไหร่เขาจะพาไปพบพ่อแม่ เมื่อไหร่เขาจะขอแต่งงาน เมื่อไหร่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ เลิกคิดเรื่องนี้ไปเลย เมื่อไหร่ที่คุณเลิกคิดได้ มันจะเกิดขึ้นเลย มันจะเกิดขึ้นเลย อย่างรวดเร็ว เราเห็นไพ่ Magician ออกมาจริงๆ เราบอกแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆอ่ะ จริงๆ ความรู้สึกมันมันรู้สึกว่ามันเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณเลิกโฟกัสเท่านั้นเลย คุณแค่ลืมลืมเรื่องนี้ไป แต่ไม่ใช่ว่าแบบเออหลอกตัวเองนะ หลอกตัวเองว่าแบบฉันไม่สนใจแล้ว แต่จริงๆในใจคือยังสนยังแคร์ยังรอคอย อันนี้คือการหลอกลวง <laughs> หลอกลวงตัวเองไม่ได้ผลนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลืมจริงๆ ต้องแบบไม่โฟกัสจริงๆ ไปโฟกัสอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ